เนี่ยโดนหักร้อยละ ร้อยละ สอง
อืม
เออ แต่ถ้าฝากไว้กับมันเรื่อยๆซื้อหนึ่งปีก็จะครบ ครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยมันการันตี คือแสนหนึ่งได้ได้ร้อยสี่สิบบาทไง
อืม
จะถูกทุกงวดถูกได้ก็เหมือนดอกเบี้ย
เหมือนฝากกินดอก
อ่าเหมือนฝากกินดอกอะแต่ได้ดอกเยอะหน่อย แสนหนึ่งได้ร้อยสี่สิบบาทพันหนึ่งก็พันล้านหนึ่งก็พันสี่
ร้านสดสีเทพไปแล้วโอ้
อ่าเดือนละพันสี่
กล้องมันชัดดีเว้ย <laughs> สมราคาอยู่ ใส่เรา ขนาดกลางคืนยังมองเห็นชัดเจ้า ใช้ได้ใช้ได้
อ่าเราลืมเปิดไฟ
<laughs> เปิดเรามองเห็นเปิดแรง
แต่เปิดไฟหรี่อยู่เมื่อกี้
อ๋อ
แต่ไฟใหญ่ลืมเปิด
มอง ไม่เรามองเห็นอยู่ไฟดีก็ได้เราก็เห็น เปิดเปิดเลี้ยวเห็นอยู่
นี่ยังไม่ถึงหกโมงนะมันมืดแล้ว
มืดห้าโมงกว่า
ห้าโมงสี่สิบเอ็ด
มันมืดแล้วเว้ยมันหน้าหนาวเนาะ หมายแป๊บแป๊บมืดแป๊บแป๊บมืด
เอาสักสามนาทีพอแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องใหม่เพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงเฟซสักคลิปเลยไง ปกติมันต้องลงทุกวัน
สองนาทีและสามนาที
อืม เดี๋ยวถ้าสามก็เอาเครื่องใหม่ถ่าย แต่อันนั่นเย็นมากมันจะไม่สวย
อันนี้สวยดี
ซัมซุงอะ เย็นมากมันจะไม่สวย
อ๋อนี่ไอโฟน
อ่านั่นไอโฟน
อย่าเพิ่งโอ้ยมันก็สมราคานะไม่น่ามันชัดดีเว้ย เออ ชัดเจ้าดี นี่แหละกล้องหน้ารถ <laughs> นี่แหละกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถ